ครับถ้าท่านผู้ชมเปิดเข้ามาเจอ YouTube ชื่อว่าช่อง krunan Channel นะครับ เปิดสอนวิชาภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ หนังสืออัปโหลดนะครับ เป็นหนังสืออัปโหลดวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 ม.5 ม.6 ก็คืออัปโหลด 4 อัปโหลด 5 และก็อัปโหลด 6 นะครับ มาสอนลงในช่อง krunan Channel แล้วนะครับ ขอบใจมากนะครับลูกนักเรียนทุกคนนะครับ ก็นะถ้าเกิดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ต่างๆนะครับ คุณครูก็ขอขอบคุณไว้ล่วงหน้านะที่นี่ด้วยเลยนะครับ ไปเรียนกันต่อครับ Close-up เล่ม 2 เหมือนเดิมนะครับ มาถึงหน้าที่ 84 แล้วนะครับ หัวข้อแรกนะครับ หลักการอ่านนะครับผม การอ่านคำสั่ง A เขาบอกว่าให้ read information in 1 to 5 นะครับ ก็คือให้อ่านข้อมูลข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นี่นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ไปเรื่อยๆ ข้อที่ 2 What do they have in common นะครับ แปลตามคำศัพท์นะครับ they แปลว่าพวกเขา have in แปลว่ามีใน common ธรรมดา แต่ความจริงแล้วนะครับ ความหมายก็คือ they have in common ก็คือมีอะไรที่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องจำประโยคให้ดีนะครับนะ What do they have in common นะครับ แปลว่า they ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงคนนะครับ หมายถึงข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นี่แหละนะครับ they นะครับ they แทนได้ทั้งคนทั้งสัตว์ทั้งสิ่งของนะครับนะ อย่าลืมนะครับ นักเรียนโดยทั่วไปมักจะจำว่า they นั้นหมายถึงบุคคลไม่ใช่นะครับ แล้วแต่ประโยค they แทนได้หมดทั้งคนสัตว์สิ่งของนะครับ ให้ choose the best option นะครับ ก็คือให้เลือกเงื่อนไขที่ดีที่สุดจากข้อ A ถึงข้อ C เขาให้มานะครับว่าข้อ A นั้น thank you นะครับ ก็คือขอบคุณ ข้อ B invitation นะครับ แปลว่าการเชื้อเชิญ ข้อ C asking for help นะครับ ก็คือขอความช่วยเหลือนะครับ ดังนั้นเรามาอ่านดูกันนะครับ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ว่าแต่ละ message นั้นเขาเขียนเพื่ออะไรนะครับ เพื่อ 3 ข้อนี้หรือเปล่าขอบคุณเชื้อเชิญและก็ขอความช่วยเหลือ ข้อหนึ่งนะครับเป็นการเขียนอีเมลนะครับจาก Waverly High School นะครับ Waverly นะครับ Waverly High School จากโรงเรียน Waverly High School นะครับผม To ถึงใครครับถึง all students นะครับ ถึงนักเรียนทุกๆคนเลย Subject นะครับ แปลว่าเรื่องนะครับนะ เรื่องอะไรครับผมที่เขียนอีเมลมาก็คือเรื่อง School Summer Fair นั่นก็คือจัดงาน School Summer Fair นะครับ เรียกทับศัพท์ไปเลยนะครับ งาน School Summer Fair แต่ถ้าแปลเป็นไทยก็แปลว่างานขายสินค้าในช่วงฤดูร้อนของโรงเรียนนะครับ แปลว่าอย่างนั้น Dear students นะครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคน Don't forget อย่าลืมอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ The School Fair งานขายสินค้าของโรงเรียน in one next Saturday is on <laughs> อ่านเป็น in one next is on next Saturday นะครับ จะเกิดขึ้นนะครับ จัดขึ้นในวันเสาร์หน้าแล้วนะครับ at 3 p.m. เวลา 15นาฬิกาจุด00น. We hope to see everyone here, everyone there นะครับ เราหวังว่าคงได้เจอทุกๆคนที่นั่นนะครับ ก็คือที่งาน ก็หมายถึงว่าหวังว่าทุกๆคนคงไปร่วมงานนะครับนะ นี่คืออีเมลนะครับ ที่เขียนถึงนักเรียนทุกๆคน เป็นอะไรครับนักเรียนก็เป็น invitation นะครับนะเป็นการเชื้อเชิญเชิญชวน มาดู message ที่2นะครับ message ที่2นี่เขียนแบบ วัยรุ่นมากๆนะครับนะครูนันอ่านดูแล้วก็เพิ่งเห็นนี่นะครับ นั่นก็คือ Hi Katie do you เห็นไหมครับ you นี่ก็ใส่ตัว u ตัวเดียวเลย want to นะครับ <laughs> to นี่ใส่เลข2นะครับนะความจริงแล้วในที่นี้คือ to อย่างนี้นะครับ to นะครับ แต่เขียนเป็นวัยรุ่นเกินนะครับนะ Hi Katie do you want to come to นะครับ ตรงนี้เลข2ก็คือ to อีกเหมือนเดิมนะครับ to to นะ My sleep over นะครับ sleep over นี่หมายถึงว่ามาพักค้างคืนนะครับนะมาพักค้างคืนที่บ้านนะครับ sleep เขาเรียก sleep over on Friday night ในคืนวันศุกร์นะครับ มานอนที่นี่ไหมเคที่มานอนบ้านฉันไหม I will be a lot of fun นะครับ It will be a lot of fun ถ้าแปลตามคำศัพท์แปลว่ามันจะมีความสนุกสนานมาก คุณครูแปลเป็นไทยก็แปลว่าฉันมีก็แล้วกันนะ ฉันมีเรื่องสนุกสนุกมากมายที่จะเล่าให้ฟังหรือว่าจะ ทำร่วมกับทุกๆคน นะหรือร่วมกับเธอถ้าเกิดมาเธอมานอนบ้านฉัน นะครับ นี่คือคำแปลนะครับผม นะ เพื่อนสนิทกันนะครับมานอนบ้านฉันไหมนะครับ เดี๋ยวมีเรื่องสนุกสนุกมากมายนะครับผม ภาพคุณครูอาจจะใหญ่ไปหน่อยนะครับ ไปทับข้อความ เดี๋ยวทำข้อความให้เล็กอีกนิดหนึ่งนะครับนะทำภาพให้เล็ก ทำยากนิดหนึ่ง ข้อความต่อไปครับ Dear Tom นะครับ สวัสดีทอมเพื่อนรัก ทีนี้เมาหายเลย It's a fancy dress party นะครับ It's a fancy dress party หมายถึงมันคือหรือว่ามันเป็นนะครับ วันที่ต้องสวมชุดแฟนตาซีนะครับ หรือว่าสวมชุดที่อยู่ในจินตนาการ สวมชุดที่สวยๆนะครับแฟนซี จะจัดขึ้นในวัน Saturday 8 p.m. นะครับคือจัดขึ้นในวันเสาร์เวลา 2 ทุ่มนะครับ at 10 Smith Street นะครับ ที่ถนน สมิธนะครับ หมายเลข 10 นะครับ หรือว่าถนนสมิธที่ 10 นะครับ อาจจะมีสมิธ 1 สมิธ 2 สมิธ 3 ไปถึงสมิธ 10 Best costume นะครับ หมายถึงคนที่สวมชุดเสื้อผ้าที่แฟนตาซีมากที่สุดหรือว่าได้รางวัลนะครับ ที่สวยที่สุด win a prize นะครับ จะได้รางวัลนะครับ win a prize ก็คือชนะรางวัลก็คือได้รางวัลนั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อที่ 3 พอมาหัวข้อที่ 4 นะครับ ผมก็เป็นอีเมลเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวต้องทำภาพคุณครูให้เล็กดีกว่านะ ไม่งั้นตัวหนังสือเล็กเกินไปนะครับทำตัวหนังสือให้ใหญ่หน่อย มาข้อที่ 4 ครับผม to ใครก็ได้นะครับ the message ข้อความนะครับ Hey everyone สวัสดีทุกๆคน It's the Champions League Final นะครับ มันเป็นแมตช์ final ในการชิงแชมป์แล้วนะครับนะ Final แปลว่ารอบสุดท้ายนะครับ Champions League ก็คือลีกแชมเปี้ยนแล้วนะครับ คือแมตช์ชิงชนะเลิศว่าอย่างนั้นนะครับ Next Saturday ในวันเสาร์หน้านี้เองนะครับ Want to watch it at my place นะครับ ถ้าทุกๆคนนะครับต้องการที่จะมาชมแมตช์นี้นะครับผมที่บ้านของฉัน เพราะบ้านของฉันนี่ขายน้ำชานะครับนะขายกาแฟมีจอโปรเจคเตอร์ขนาดยักษ์ อันนี้คุณครูเสริมเข้าไปนะครับนะ The address is 23 Malvern Street นะครับ สถานที่ที่บ้านของฉันก็คือเลขที่ 23 ถนน Malvern Street นะครับ มาได้เลย See you there นะครับ แล้วก็เจอกับคุณที่นั่นนะ แล้วเจอกันนะ นี่คือคำแปลของข้อที่ 4 มากันเลยนะครับนะในนัดชิงชนะเลิศแล้วนะครับ ข้อที่ 5 ครับผม Anna I am having a New Year's Eve party. Would you like to come? แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแอนนา ฉันจะมีงานเลี้ยงปาร์ตี้นะครับ New Year Eve ก็คือเลี้ยงฉลองวันขึ้นปีใหม่นั่นเองนะครับ Would you like to come? คุณอยากจะมาหรือไม่นะครับนะ ฉันจะจัดงานเลี้ยงปีใหม่ ขึ้นที่บ้านของฉันเนี่ยนะครับ สั้นๆเลย Would you like to come? Anna, I'm having a New Year Eve. Would you like to come? แอนนาฉันจะจัดงานปีใหม่มาได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ถามทั้ง 5 ภาพนี้นะครับ 5 message ข้อความนี้ว่า what do they have in common เหมือนที่คุณครูแปลไว้ในเบื้องต้นนะครับ they ในที่นี้คือทั้ง 5 ข้อความนี้มีอะไรที่เหมือนกันนะครับคำตอบก็คือ invitation นะครับ มีการเชื้อเชิญนะครับ เป็นการเชื้อเชิญเหมือนกันหมดทั้ง 5 ข้อเลย จบนะครับ ไปข้อต่อไปเลยครับ ไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะครับ ก่อนที่อ่านเนื้อเรื่องมาดูคำศัพท์ word focus กันก่อนนะครับ นั่นก็คือคำศัพท์เรามาระบุเจาะจงลงไปในคำศัพท์เลยนะครับ focus แปลว่าเพ่งเล็งเจาะจงลงไปเลย เจาะลงไปเลย settler นะครับ settler นะครับ แปลว่าผู้ที่มาตั้งหลักปักฐานอยู่นะครับนะ หมายถึง a person บุคคล who ผู้ซึ่งนะครับ arrive มาถึง from จาก another country จากประเทศอื่นๆนะครับ to live in เพื่อมาอาศัยอยู่ในที่แห่งนี้ a new place to live in new place ในที่แห่งใหม่นะครับ and use the land และก็ใช้พื้นที่แห่งนั้นเป็นที่อยู่อาศัยนะครับคำว่า use the land อย่าแปลไปว่าใช้พื้นดินนะครับนะ คือใช้สถานที่แห่งนั้นเป็นที่อยู่อาศัย Harbor นะครับ แปลว่าท่าเรือ ท่าเรือคืออะไรครับ คือ a closed area คือพื้นที่ปิดนะครับนะอ๋อโทษทีครับ <laughs> a closed area of water ก็คือพื้นที่ที่อยู่ติดกับน้ำนะครับแหม close ตัวนี้แปลว่าติดนะครับนะไม่ได้แปลว่าปิด แปลว่าใกล้ชิดนะครับนะใกล้ชิดหรือติดกับน้ำ where boats are safe ซึ่งเป็นสถานที่ที่เรือนั้นปลอดภัยนะครับ เพราะถ้าเรือคือเป็นที่สถานที่ที่สำหรับจอดเรือให้เรือขึ้นถ่ายสินค้าหรือถ่ายผู้โดยสารได้อย่างปลอดภัยนั่นเอง Spectacular นะครับ spectacular เป็นคำคุณศัพท์นะครับ แปลว่าน่าชื่นชมตื่นตาตื่นใจนะครับ ความหมายก็คือ very exciting to look at นั่นเองนะครับ very exciting และตื่นเต้นมากๆ to look at เมื่อดูนะครับ ดูแล้วตื่นตาตื่นใจ ดูแล้วตื่นเต้นเหลือเกินนะครับ Aussie นะครับคำนี้อ่านว่า Aussie นะครับ Aussie เป็น something เป็นบางสิ่งบางอย่าง or หรือเป็น someone เป็นบุคคลนะครับที่เป็นชาวออสเตรเลียนะครับนะเขาก็เลยเรียกว่า Aussie Backyard นะครับ แปลว่า an open space ก็คือสถานที่เปิดนะครับนะ open space สถานที่เปิดก็คือสถานที่โล่งแจ้งนะครับ at the back of the house ซึ่งอยู่ด้านหลังบ้านนะครับบ้าน backyard ก็แปลว่าลานหลังบ้านนั่นเองนะครับ Invade นะครับ แปลว่าบุกรุก บุกรุกในที่นี้คือ to go to a place ไปในสถานที่ใดแห่งหนึ่งนะครับ and take it from others แล้วก็นำมันนะครับ Take it from others นะครับ แล้วก็นำมันมาจากคนอื่นนะครับ เข้าไปอยู่ในสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วก็ยึดเป็นเจ้าของว่าอย่างนั้นเลยนะครับนะคำว่า take it from other นะครับ take ในที่นี้อย่าแปลว่านำอย่างเดียวนะครับ แปลว่าเอาแปลว่าได้ แปลว่ายึดถือนะครับ ก็เลยแปลว่าบุกรุกนะครับ จบนะครับนะ ไม่ใช่นำมันไปที่อื่นแหมครูนันก็เขียนผิดนะครับตรงนี้ from แปลว่าจากนะครับนะ take it from other ก็คือ ยึดมันมาจากคนอื่นนะครับนะ ไปยังสถานที่ ไปยังสถานที่ที่ใดที่หนึ่งนะครับ ไปยังสถานที่ใด ที่หนึ่งนะครับ แล้วยึดครองว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ จบเลย เรียกว่าบุกรุกนะครับ เรียกว่า invade นะครับ ไปต่อครับผมทีนี้ก็มาดูเนื้อเรื่องที่มีคำศัพท์เมื่อกี้นะครับ เนื้อเรื่องพาดหัวไว้ว่า Australian Day นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ เดี๋ยวตัวเหลืองๆตรงนี้ค่อยเฉลยทีหลังนะครับนะ ข้อหนึ่งนะครับ Australian Day นะครับ is the national day of Australia. Australian Day นะครับคือวันชาตินะครับของประเทศออสเตรเลีย and it is on January 26 มันตรงกับวันที่ 26 มกราคม That was the day in 1788 นะครับ ซึ่งมันเป็นวันที่นะครับ มันตรงกับวันที่ 26 มกราคมในปี 1788 นะครับ When เมื่อ the British ships นะครับ ซึ่งเรือชาวอังกฤษ ได้ arrive ได้มาถึงนะครับ with the first white settler นะครับ ด้วย settler ก็คือผู้ตั้งหลักปักฐานนะครับ ที่ไว้ที่ขาว ที่ขาวก็คือผู้ที่ตั้งหลักปักฐานได้อย่าง ขาวสะอาดก็คือโปร่งใสถูกต้องตามกฎหมายนั่นเองนะครับ คนแรกที่มากับเรือบริติชนะครับ มากับเรืออังกฤษแล้วก็มาเจอเกาะออสเตรเลียนะครับนะ ก็มาตั้งหลักปักฐานเป็นคนแรกเมื่อปี 1788 ถือว่าเป็นคนแรกและวันนั้นก็ถือว่าเป็นวันชาติของออสเตรเลีย อธิบายอย่างนี้เข้าใจนะครับนะ นี่คือคำแปลนะครับ ไปหัวข้อที่ 2เขาบอกว่า it's a public holiday. Public holiday แปลตามคำศัพท์แปลว่าวันสาธารณะนะครับ แต่แปลเป็นไทยให้เข้าใจง่ายกว่านั้นก็คือวันหยุดประเพณีนะครับ public holiday มันเป็นวันหยุดประเพณี so ดังนั้นนะครับ people take a break take a break แปลว่าหยุดนะครับ from work หยุดจากงานก็คือหยุดทำงานนะครับนะ bankers banks นะครับ ก็คือแบงก์ก็หยุดนะครับ ธนาคารก็หยุด post office นะครับ ที่ทำการไปรษณีย์ก็หยุด and most businesses are closed และธุรกิจทั้งหมดนะครับ ก็หยุดด้วยนะครับนะ close ในที่นี้แปลว่าปิดนะครับนะถูกปิดด้วย เป็น passive voice นะครับ are closed ก็คือถูกปิด ก็คือหยุดนั่นเอง The schools are already closed ส่วนโรงเรียนนั้นได้ปิดอยู่แล้วนะครับ ความว่าปิดอยู่แล้ว เพราะมันในเดือนมกราคมมันจะตรงกับวันปิดเทอมใหญ่ว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าเป็นภาษาไทย แต่ในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า the summer holiday นะครับนะเป็นวันหยุดระยะยาวในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดเทอมใหญ่ก็แล้วกันนะก็ไม่ต้องบอกว่าโรงเรียนปิดนะครับ เพราะโรงเรียนปิดอยู่แล้วนะครับ ความหมาย ไปข้อที่ 3 ครับ People go swimming นะครับ ผู้คนนั้นไปว่ายน้ำ spending time with family and friends นะครับใช้เวลานะครับไปกับครอบครัวและก็เพื่อนๆนะครับ Go to concerts นะครับไปชมคอนเสิร์ต ไป watch sport event นะครับ ไปดูเหตุการณ์ทางด้านการกีฬานะครับ ก็คือการแข่งขันกีฬานั่นเอง Have a party with relax and relax ตัวทีครับ จัดงานเลี้ยงนะครับ แล้วก็พักผ่อนหย่อนใจกันนะครับ In many places นะครับ ในหลาย ๆ สถานที่นั้น there are firework display มีการแสดงนะครับนะการจุดพลุดอกไม้ไฟ firework The fireworks over Sydney นะครับ ดอกไม้ไฟก็ทะลุ ดอกไม้ไฟก็ประทุนะครับ อยู่เหนือเมืองซิดนีย์นะครับ over Sydney อยู่เหนือท่าเรือนะครับ ท่าเรือของเมืองซิดนีย์นะครับ harbor and the spectacular and thousands of people go there are ไม่ใช่ and นะครับ are spectacular ซึ่งดอกไม้ไฟเหล่านั้นนะครับ เป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างยิ่งนะครับ spectacular and thousands of people และผู้คนหลายๆพันคนนะครับ go there ก็คือไปที่นั่น at night นะครับ ในกลางคืนนะครับ ดอกไม้ไฟต้องดูกลางคืนนะครับนะ to enjoy the fun เพื่อสนุกสนานนะครับผม Many people arrive at the harbor in the morning แต่ว่าผู้คนนั้นไปจองคิวกันที่ท่าเรือตั้งแต่ตอนเช้านะครับ เพื่อ to get the best place เพื่อไปหาที่นั่งนะครับนะไปจองที่นั่งไว้ก่อน the best place and sit to sit ครับนะเพื่อที่จะนั่งคือไปจองที่นั่งนั่นเองนะครับ จองทำไมครับ and watch the fireworks นะครับเพื่อที่จะดูพลุดอกไม้ไฟนั่นเอง ไปหัวข้อที่ 4 ครับ หัวข้อที่ 4 Food is important at this celebration อาหารนั้นเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ในการเฉลิมฉลองแห่งนี้ที่นี่ At picnics นะครับในการปิกนิกนะครับ across the country คำว่า across นะครับไม่ได้แปลว่าข้ามนะครับนะ across the country แปลว่าทั่วประเทศทั้งประเทศนะครับนะ มีการเฉลิมฉลองและก็มีการปิกนิกกันทั่วประเทศเลย และก็ Aussie นะครับ ชาวออสเตรเลียนะครับเขาเรียก Aussie enjoy traditional meat pie ชาวออสเตรเลียก็จะสนุกสนานกับการรับประทานพายเนื้อนะครับ ซึ่งเป็นtraditional ก็คือเป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านนะครับ แล้วก็แซนด์วิชนะครับนะแซนด์วิชนั้นก็ with colorful sprinkle นะครับ sprinkle ก็ทับศัพท์ไปเลยนะครับนะ ก็คือแซนด์วิชที่มีสีสันนะครับนะ colorful sprinkle and a little square cake นะครับ แล้วก็เค้กสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆนะครับนะ เค้กนั้นมีหน้าช็อกโกแลตนะครับ with chocolate and coconut on them on them ก็คือหน้านั่นเองนะครับนะ มีหน้ามะพร้าวนะครับ แล้วก็ช็อกโกแลต เค้กที่มีหน้ามะพร้าวและช็อกโกแลตเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็ก ๆ นั้นคอนะครับ ถูกเรียกว่าลามิงตันนะครับนะนี่คือชื่อเค้กนะ ไม่ใช่เค้กมะพร้าวหอมที่จังหวัดตรังไม่ใช่นะครับนะเขาเรียกว่าลามิงตันนะครับในออสเตรเลีย It's also popular นะครับ มันเป็นเค้กที่โอ้มีชื่ออย่างมากนะครับ popular to have a barbecue มีชื่อในการที่จะนำไปรับประทานนะครับ เดี๋ยวนะครับ โทษที เค้กนั้นจบไปแล้วนะครับ จบไปแล้ว โทษทีนะครับ มาอธิบายประโยคใหม่ว่าโอ้มันเป็นที่เลื่องลือมีชื่อกันมากเลยนะครับ ในการไปทำบาร์บีคิวนะครับนะมากินบาร์บีคิวกันในวัน Australian Day ในวันชาติของชาวออสเตรเลียนะครับก็จะนิยมรับประทานบาร์บีคิวกันด้วยนะครับ นอกจากเค้กอะไรต่างๆ ที่ว่าเล่ามาข้างต้น People ผู้คนนั้น invite เชื้อเชิญนะครับ friends เพื่อนๆ หลายๆ คน and family และก็ครอบครัวนะครับ and spend the day spend the day แปลว่าใช้วันนั้นนะครับนะ spend แปลว่าใช้ spend the time spend the day ก็คือวันนั้นนะครับนะเสียสละเวลาวันนั้นทั้งวันเพื่อ cooking นะครับ เพื่อการปรุงอาหารกินกัน eating นะครับ รับประทานการ having fun นะครับ มีความสนุกสนานกัน and playing cricket นะครับ และก็เล่นคริกเก็ตนะครับ ซึ่งเป็นกีฬาที่นิยมในประเทศของเขา in their backyard ก็คือในพื้นที่หลังบ้านนั่นเอง มีสวนหลังบ้านก็มานั่งปิกนิกกันทำบาร์บีคิวกินกันนะครับ แล้วก็เล่นคริกเก็ต นึกภาพแล้วก็สนุกสนานนะครับ ถ้าเมืองไทยก็นำมาประยุกต์คล้ายๆกัน นี่คือคำแปลนะครับ ผมเรียนกับครูพินันเหมือนอักษรวิ่งด้านบนนะครับ สไตล์การสอนครูพินันนะครับ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ทีนี้ไปข้อที่ 5 ครับ นึกว่าจบ 5 ข้อแล้ว However อย่างไรก็ตามครับ it's important to understand that ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ในการที่จะเข้าใจว่า not all Australian celebration this day ไม่ได้ประชาชนทุกคนนะครับ ที่จะเฉลิมฉลองวันชาติของชาวออสเตรเลียนี้นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะ many Aborigine Australian นะครับ ก็มีชาวออสเตรเลียที่เป็นเชื้อชาติ Aborigine นะครับ อีกมากมายนะครับที่ are still unhappy ที่ยังไม่มีความสุขอยู่นะครับ ไม่มีความสุขเพราะอะไรครับ เพราะว่า because the British invade their country นะครับ เพราะว่าชาวอังกฤษก็ยังต้องบุกรุกนะครับ ประเทศของเขาอยู่นะครับ And they took the Aboriginal land และ they ในที่นี้คือชาวบริติชนะครับ ก็ยัง take the Aborigine land ก็คือยังเอาพื้นที่ของชาว Aborigine ไปด้วยนะครับ ไปครอบครองด้วย But แต่ว่า today วันนี้สมัยนี้เดี๋ยวนี้นะครับ Australian Day นะครับ วันชาติออสเตรเลียนั้นจะ celebrate modern Australia จะเป็นการเฉลิมฉลองนะครับเป็นออสเตรเลียยุคใหม่นะครับ modern Australia its freedom นะครับ ต่างคนก็ต่างมันมีอิสระประจำตัวก็คือคำว่าประจำตัวก็คือแทนประเทศนะครับนะประเทศนั้นมีอิสระแล้วนะครับนะ its freedom it แปลว่าของมันของมันในที่นี้คือของประเทศนะครับ its lifestyle นะครับ ชาวออสเตรเลียนก็มีไลฟ์สไตล์ของเขาเป็นของเขาเองนะครับ its culture นะครับ ก็คือวัฒนธรรมประเพณีของเขาเอง and the land and its beauty and its future นะครับ และก็มีพื้นดินหรือว่าพื้นที่เป็นของตนเอง และก็มีความสวยงามมีว่าอนาคตนะครับ future อนาคตของประเทศของเขาเอง เขาก็สนุกสนานได้เต็มที่นะครับ สมัยนี้สรุปดังนั้นนะครับผม จบ 5 ข้อเสร็จเขาถามว่าอย่างนี้นะครับเขาบอก quickly read นะครับให้อ่านอย่างรวดเร็วเราอ่านช้าๆนะครับ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนะสำหรับ 5 ข้อนี้ก็ไม่เป็นไร The article read the article ตัวที่ครับให้อ่านเนื้อเรื่อง and write ให้เขียน the correct heading หัวเรื่องที่ถูกต้องนะครับ for each paragraph ในแต่ละ paragraph หัวข้อมีทั้งหมดก็ 5 หัวข้อเอา 5 หัวข้อนี้นะครับนะไปใส่ลงในแต่ละคอลัมน์ในแต่ละ paragraph นั่นก็คือครูนันนำไปใส่ให้แล้วนะครับ นั่นก็คือคำว่า When is this special day นะครับ วันพิเศษวันนี้นะครับนะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ when จัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ when คือเมื่อไหร่ ข้อที่สองครับ Do people work on that day ในวันนั้นนะครับ หรือว่าวันชาติของชาวออสเตรเลียนั่นนะครับ ผู้คนทำงานกันใช่ไหมนะครับ หัวข้อที่ 3 ครับ How do they celebrate นะครับ พวกเขาเฉลิมฉลองกันวิธีไหนอย่างไรนะครับนะ หัวข้อที่ 4 นะครับผม What do they usually eat ปกติแล้วพวกเขาจะรับประทานอะไรกันนะครับ ในวันชาติของชาวออสเตรเลีย และหัวข้อสุดท้ายก็คือ What do they celebrate เขาเฉลิมฉลองกันอย่างไร เขาเฉลิมฉลองอะไรกันนะครับนะ What อะไรนะครับ เขาเฉลิมฉลองอะไร จบนะครับผม 5 ข้อนะครับสำหรับเนื้อเรื่องฉลองวันชาติของออสเตรเลีย จบหน้าที่หน้า84นะครับไป